สำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงแอป Google Classroom นะครับสำหรับเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Classroom นะครับ ก็จะเป็นไอคอนสีเขียวเขียนว่า Google Classroom นะครับ กดติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ เตรียมตัวอีเมลของเรานะครับ เตรียมอีเมลของเราเอาไว้ใช้นะครับสำหรับ Google Classroom ก็จะเป็น Gmail นั่นเองนะครับ เราก็สมัคร Gmail ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมาติดตั้ง จากนั้นนะครับ ก็ทำการเปิดนะครับถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกอีเมลนั่นเองนะครับสำหรับอีเมลของครูครูใช้ครูพานุพงศ์นะครับ แอท หนองสอพิษ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับสำหรับของพวกเราก็น่าจะให้กรอกอีเมลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็น่าจะให้เลือกสถานะเป็นนักเรียนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ เมื่อเลือกอีเมลเสร็จแล้วใส่รหัสผ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เขาจะให้เลือกว่าเราเป็นในสถานะนักเรียนหรือเป็นครูนะให้เราเลือกเป็นนักเรียนนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับสำหรับของครูอ่าเมื่อเมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นถ้าคนที่ยังไม่เคยเรียนวิชาไหนเลยนะครับ ยังไม่เคยมีห้องเรียนก็จะเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วมชั้นเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนาะอันนี้ของครูมันจะมีหลายห้อง เพราะว่าครูสอนสร้างห้องเรียนหลายห้องนะครับ แต่ของพวกเราที่เข้าใหม่นะครับ ก็จะไม่มีห้องเรียนเลยนะครับ เขาก็จะให้กดเครื่องหมายบวกแล้วก็เพื่อที่จะเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ซึ่งเราก็กดเครื่องหมายบวกแล้วก็พิมพ์คำว่าเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับเลือกคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียน แล้วก็ใส่รหัสของชั้นเรียนเข้าไปนะครับ ซึ่งครูภานุพงศ์ก็จะแจ้งอยู่แล้วว่ารหัสชั้นเรียนคือรหัสอะไรนะครับสำหรับรายวิชาไหนนะครับ เราก็ไปเอารหัสชั้นเรียนของรายวิชานั้นก็กรอกกรอกกรอกลงไปนะครับ สมมุติกรอกกรอกลงไปแล้วก็กดเข้าร่วมข้างบนนะครับ เมื่อรหัสถูกต้องมันก็จะเข้าร่วมได้นะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปสู่ห้องเรียน Google Classroom ของของคุณครูภานุพงศ์นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นของครูท่านอื่นก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับสำหรับคนที่เคยเคยเรียนอยู่แล้วนะครับ มีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ก็จะมีห้องเรียนที่เคยเรียนตั้งแต่เทอมที่แล้วของครูภานุพงศ์นั่นเองนะครับ <coughs> ก็ไม่ต้องไปสนใจอันเก่านะครับ เราจะเรียนวิชาใหม่ก็ใช้ห้องใหม่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะทำได้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็แชทมาถามใน Facebook ส่วนตัวของครูก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ